ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวห้างกันอีกแล้วนะคะ ห้างก็ใกล้ใกล้บ้านพี่แล้วค่ะ ก็พามาดูกันนะคะ กดยังเอ่ย โอเค แล้วพี่จะมาเอาชูชินะคะ นี่นะคะห้าง เยอะแยะเลย ห้างใกล้บ้านพี่นะ It's a young it's today the same I have to come to buy sushi sushi and my daughter, I mean daughter, it's not far, not long away from my home. It is sushi Sabura. Okay, Sabura right here. It's very good sushi here. Hello, Sam and Grai Sabura. Yes, right here. I have to check the sushi. นี่ค่ะร้าน ชูชินะคะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ อร่อยมากเป็นบุฟเฟ่ต์ ซาบูระซูชิ very good. Alle sammen liker Sabura. Jeg henter mat.
Ja, han kommer. Han kommer snart, ja.
Ok. Det var
Hvilket navn?
Hæ?
Hvilket navn er
Jo, Rida.
Vida?
Ja. Sabura. Sushi er bedre. นะคะ ร้านซาบูระ Kanskje ikke ferdig jo, så halv time, men det går bra.
Ja. Han kommer, han vet mer enn meg, da.
อือฮึ ใกล้เสร็จแล้วเหรอคะค่ะรอได้ใช่ไหม ขอทำ YouTube หน่อยนะ เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> เนี่ยค่ะก็นั่งรอนะคะ คือสั่งเขาไว้แล้วนะคะ จะพาไปให้ลูกสาวนะคะ ก็มีเมนูหลายอย่างจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะมีเยอะแยะเลย เห็นไหมคะเนี่ย นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เนี่ย ถ้าใครจะมากินแบบบุฟเฟ่ต์ก็ได้มันมีเยอะมาก เกี๊ยวทอด เนี่ยค่ะ เนี่ย บุฟเฟ่ต์ก็แค่200กว่าโครนต่อหนึ่งคนนะคะ เด็กก็ แล้วแต่เด็กอายุจากกี่ขวบกี่ขวบนะคะ ใครจะมากินก็มาเลยนะคะ ชาบูระขึ้นชื่อเลยค่ะ เป็นของ ของที่ทรอนแฮมนะซาบุระซูชิค่ะ ถ้าใครจะมานะคะ ถ้าใครมาเที่ยวทรอนแฮมนะคะแต่มันก็มีทุกที่เลยค่ะ ทุกห้างนะคะ เนี่ยค่ะ ชื่อซาบุระค่ะซาบุระซูชิค่ะซาบุระนะคะ อร่อยมากค่ะ ลูกสาวเลยบอก วันนี้ลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวเลยอยากกินซูชินะคะเลยให้แม่มาซื้อให้นะคะนะคะก็ เดี๋ยวก็ไปเอานะคะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะคะร้านเขาใหญ่โตมากค่ะ แล้วก็คนเยอะนะคะ เห็นไหมคะที่เมืองนอก เขาจะแบบ hold avstand นะหมายถึงว่าเขาจะอยู่กันคนละ ถึงเขามาทานได้นะคะ แต่เขาจะอยู่ไกลๆกันนะคะ เขาก็เลยไม่ติดนะคะ เขาไม่ติดโควิดนะคะ แต่พี่ก็ต้องระวังเพราะที่จริงจริง ๆ แล้วถ้าไม่เฉพาะ ถ้าลูกไม่สั่งจริง ๆ พี่ก็ไม่มานะคะ It's same I tell you every young so it's very good sushi here in the Norway Sabura and in Kristiansund is name something I don't know what name. It's same Sabura Sushi Sabura Sushi, okay? Every young you come to this in the Trondheim or everywhere in Norway. So Sabura Sushi is best, very good. And you have same, they have same some buffet. It's very cheap and very good sushi, very nice. And I waiting for because I have order and I waiting for I take away home for my daughter. Yes. Thank you very much. So looking at me and you got to abonne if you want to look more next time. Okay. Thank you very much. เนี่ยค่ะก็พี่ก็พามาเที่ยว ถ้าใครอยากกินซูชินะคะ แต่มีอีกที่หนึ่งสำหรับของคนที่เปิดที่ทางเหนือนะคะ ไม่รู้ชื่อว่าร้านอะไรก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ที่นี่ก็คือเนี่ยค่ะ best ที่สุดแล้วก็คือซาบูระนะคะซาบูระซูชินะคะ ทุกคนมาทานได้เลยนะคะ มีอยู่ทุกห้างเลยค่ะเขามีหลายสาขานะคะ ก็สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะ